สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาตามรอยหลวงเตี่ยนะคะ ที่วัดบ้านป่านาบุญแห่งเมืองไวท์วอเตอร์นะคะมลรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ วันนี้ก็จะมีพิธีสมโภชรูปหล่อเหมือนหลวงปู่สุขเกสโรนะคะ หลวงปู่ดุลอตุโลขนาดเท่าองค์จริงนะคะ จะทำพิธีเปิดโรงเรียนวัดบ้านป่าศาลากตัญญูด้วยนะคะ จะมีการทอดพระป่าสามัคคี ซึ่งใครที่จะร่วมทำบุญก็กองละหนึ่งร้อยเหรียญนะคะ รายได้ทั้งหมดเนี่ยเขาจะไปสร้าง บ้านพักคนชรานะคะ ที่เขาใช้ชื่อว่าเรือนอุบาสิกานะคะ เดี๋ยวตามก้อยเข้าไปดูบรรยากาศข้างในงานกันเลยละกันนะคะ
มังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาติสานิกัตวานะสัพพะธรรมปราชิตาสัพพะตโสทิงคาชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติรนังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณัง
ปรชักขชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง
อาภรณ์ที่ประดับเรือนกายของญาติโยมนั้นว่าสะสวยแล้ว แต่ในทางพระพุทธศาสนา กล่าวไว้ว่าอาภรณ์ที่งดงามที่สุดคือศีล เมื่อญาติโยมทั้งหลาย สวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ที่งดงามอยู่แล้ว เมื่อมีศีลมาประกอบด้วย ก็จะงดงามยิ่งขึ้น มีคำกล่าวอยู่เสมอว่า ถ้าไม่มีรอยเท้าเก่าๆ ไฉนเล่า จะมีรอยเท้าใหม่ๆเกิดขึ้น หลวงเตี่ยได้ ทุ่มเทความวิริยะอุตสาหะมากมาย มีคนถามอาตมาภาพอยู่เสมอว่ามีแนวทางในการสร้างวัดอย่างไร มีหนทางอย่างไรในการปฏิบัติ อาตมาภาพได้ตอบไปว่าไม่ต้องทำอะไรหรอก ทำที่หลวงเตี่ยสอนแค่นั้นก็พอแล้ว ไม่ต้องไปสร้างโครงการอะไรทั้งสิ้น ทำอย่างที่หลวงเตี่ยสอนมาพอเลย ไม่ต้องไปนอนคิดอะไรให้ปวดหัว หลวงเตี่ยสอนว่า ให้สร้างชุมชน ให้มีความกตัญญูต่อบ้านเกิดเมืองนอน นั้นคนไทยต้องนึกถึง ต้องให้ความเคารพ ต้องมีความซาบซึ้ง เมื่อเราแม้เรามาอยู่บ้านเมืองของเขาเนี่ย เราเคารพต่อกฎหมายบ้านเมืองของเขา แต่ว่าก็ต้องไม่ลืมรอยเท้าเก่าๆเรามาได้อย่างไร นี่คือสิ่งสำคัญมาก
ยาวะเทวะอิมาสกายาสถิติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกหายาอิชิปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ
นี่คือต้นพระป่านะคะ ก็ทุกคนก็ช่วยกันติดนะคะ แล้วก็เขาจะมีทำบุญทางโน้นนะคะ กองละหนึ่งร้อยเหรียญ แล้วก็จะได้รูปหลวงปู่ดุล แล้วก็ เป็นองค์พระ ขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ห้องหลวงปู่สุขหรือหรือว่าใครจะเลือกเป็นของหลวงปู่ดุลก็ได้นะคะก็เลือกไปแล้วหนึ่งองค์นะคะ คือหลวงปู่ดุลนะคะ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะร่วมทำบุญกับวัดบ้านป่านาบุญนะคะ มาได้เลยนะคะที่เมืองไวท์วอเตอร์นะคะ อ่าสวัสดีค่ะเอ่อไม่ทราบคุณป้าชื่ออะไรคะ
ชื่อใหญ่ค่ะ
ค่ะคุณป้าใหญ่เอ่อเอ่อคุณป้าใหญ่มาที่นี่บ่อยปะคะ
ครั้งแรก
เป็นครั้งแรกเลย
ค่ะ
แล้วแล้วคุณป้ารู้จักวัดนี้ได้ยังไงอะคะ
จากหนังสือพิมพ์
อ๋อจาก
แล้วก็ไปใส่บาตรที่ตรงหน้าไทยแลนด์พลาซ่าด้วย
อ๋อแล้วแล้วได้รู้จักแล้วก็สัมผัสกับพระอาจารย์ชลินแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้โห ท่านเป็นพระที่ น่าศรัทธา
ค่ะ
น่าศรัทธามาก ท่านเก่งแล้วก็มีปัญญามาก
นั่นนั่นนั่นคือเป็นครั้งแรกที่ได้รู้จักแล้วก็ตามมานี่เลยเหรอคะหรือว่ารู้จักนานแล้ว
ไม่รู้จักสนิท ไม่ไม่นานแต่รู้จักหนังสือพิมพ์
อ๋อค่ะ
รู้จักจากหนังสือแล้วไปใส่บาตรก็เจอกันก็ทำบุญเล็กๆน้อยๆมาเรื่อยจนกระทั่ง เมื่อวานมีเพื่อนบอกว่าจะมาที่วัดนาบุญไม่เคยมาครั้งแรกก็เลยมาก็
ค่ะ อ๋อ ก็เลยมา
แล้วก็ศรัทธา อยู่แล้ว
ค่ะ
ศรัทธาอยู่แล้ว
ค่ะอยู่แล้ว
ค่ะ
ยิ่งมาเห็นแบบสภาพที่ท่านกำลังที่จะบูรณะใช่ไหมคะที่ยังกำลังจะก่อสร้างเป็นวัดด้วยเราก็มีความรู้สึก
ค่ะ
อยากจะร่วมทำบุญใช่ไหมคะพี่ต้อยคะ
ใช่
พี่ต้อยคุณแม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่ต้อยมาวัดนี้ครั้งแรกเหมือนกันมากับคุณแม่
ค่ะ
แล้วไปใส่บาตรบ่อยไหมคะที่วัดเอ้ที่ที่ที่ไทยแลนด์พลาซ่า
บ่อย บ่อยค่ะ
บ่อยอะทุกวันเสาร์เลยโอ้โหสาธุเลยนะคะพี่ต้อยนะคะพี่ต้อยกับกับคุณป้าใหญ่นะคะก็ไปที่ไทยแลนด์พลาซ่านะคะทำบุญทุกวันเสาร์นะคะไม่ว่าท่านผู้ชมที่ได้ดูเราอยู่ก็ถ้าอยากจะร่วมทำบุญที่ไทยแลนด์พลาซ่าทุกวันเสาร์ก็ไปได้นะคะแล้วก็ถ้าใครที่สนใจที่จะมาที่วัดบ้านป่านาบุญก็ ติดตาม ดูหรือว่าอ่าน คอลัมน์ของพระอาจารย์ชลินได้ที่ตามหนังสือพิมพ์นะคะแล้วก็ ติดตาม รายการของพระอาจารย์ด้วยนะคะพระชลินเล่าเรื่องนะคะขอบคุณค่ะคุณป้าใหญ่ขอบคุณค่ะพี่ต้อย ตอนนี้นะคะก็อยู่กับคุณประสิทธิพรนะคะ พี่เคลลี่นะคะก็เป็นโยมอุปถากของวัดบ้านป่านาบุญนะคะ พี่เคลลี่นี่คือร่วมสร้างวัดขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ
คือ สามีรู้จักกับท่านชาลีมาก่อนตั้งแต่เราเริ่มไปสร้างโรงเรียนด้วยกันแล้วก็ก่อนสามีเสียไม่รู้เขานึกยังไงเขาบอกอยู่คบกับพระกับคนนี้ได้ถ้าอยู่มีปัญหาอะไรให้ไปหาเขาแต่ถ้าเขานี้เขามีปัญหาอะไรมาหาอยู่อยู่ต้องช่วยเขาแล้วก็ก็ทิ้งเงินจำนวนหนึ่งไว้ให้ แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกับท่านมาเกือบห้าปีอยู่ๆท่านก็ทั้งทั้งที่ท่านเขียนหนังสือก็ไม่เคยสนใจวันหนึ่งท่านก็โทรมาบอกเส้นประสาทจะแตกแล้วบอกอ้าวเจอกันทีหนึ่งเส้นประสาทจะแตกเป็นไง ท่านก็บอกว่าเงินไม่พอบอกขาดเท่าไหร่ล่ะ ห้าหมื่นอ่ะเอาไปเพราะดิเขาเตรียมไว้ให้ซึ่งไม่รู้สามีเขาเตรียมไว้ทำไมเพราะว่า
โอ้สาธุ
ขอบคุณค่ะ
อนุโมทนานั่นเหมือนกับ
เขาเตรียมห้าเขาเตรียมเอาไว้เพราะว่า
เหมือนกับเขา รู้เลย
หมอบอกสามีจะตายภายในเจ็ดวันแต่ดิฉันเลี้ยงเอาไว้
ค่ะ
ห้าปีกับสามเดือนจ้าง caregiver ดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมงวันละสองร้อยห้าสิบเหรียญ
ค่ะ
แล้วก็เขาสมองดีแต่นอนอยู่ที่เอ่ออะไรนะ อี อาร์ ที่ไคเซอร์พาโนรามาสามเดือนหัวเข่าก็ไม่ทำงานเพราะอายุแปดสิบสี่แล้ว
ค่ะ
แต่ทุกอย่างเขาสามารถเรียกโบรกเกอร์มาสั่งจะจะเอาอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นก็เลย ก็เลือกช่วยท่านอันนี้ก็ช่วยเนี่ย อีกหลายเลย
ค่ะก็คือเราก็ได้รับฟังเรื่องราวจากท่านท่านจะพูดถึงพี่แคลรี่ตลอดเลยนะคะเราก็เลยเมื่อกี้ก็ไปอ่านประวัติตรงนั้นนะคะถึงที่ติดไว้ตรงนั้นนะคะถ่ายไปแล้วก็นี่พอได้เจอตัวจริงนี้ก็โอ้ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
นะ จุด ค่ะ
ขอบุญคุ้มครองให้พี่แคลรี่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ มีความสุขมากๆฝากอะไรไปกับท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยไหมคะ
ค่ะ อ่าขอให้ทุกคนมีความดีคิดถึงสิ่งที่ดีที่สุดก็แล้วกันค่ะ
ค่ะ
ทั้งของตัวเองหรือถึงท่านถึงทุกๆโลกทุกคนในโลกเราช่วยกันประหยัดทุกอย่างเพราะนี่ดิฉันก็ประหยัดเพราะว่าคิดว่าประหยัดนี่ประหยัดน้ำประหยัดทุกอย่างเพราะเพื่อทุกคนในโลกค่ะ
ค่ะโอ้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ